คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวน ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า 18 ปีนะจ๊ะวัยรุ่น
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับผมมิสเตอร์บีฟอีกแล้วนะฮะ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ไปพบกับเกมที่เป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วนะฮะ Lucky Neko ของเรานั่นเองนะฮะเพื่อนๆ สำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกมเก่าเกมหนึ่งเลยนะฮะที่ยังมีลมหายใจอยู่ทุกวันนี้นะครับเพื่อนๆ เป็นเกมยอดฮิตเลยนะฮะ และผมชื่นชอบมากเลยนะ มาเราเข้าไปดูหน้าเกมกันเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะตัวคูณต่ำสุดจะเป็นเลข 10 นะครับเพื่อนๆ และตัวคูณสูงสุดจะเป็นแมวเนโกะทองคำของเรานั่นเองนะฮะและที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับเพื่อนๆ หากแมวเนโกะลงมานะฮะจะมีตัวคูณขึ้นมาให้เราด้วยนะครับเพื่อนๆฮะ และเกมนี้นะครับมีการซื้อฟีเจอร์ให้เราด้วยนะครับเพื่อนๆ ถือว่าเป็นเกมที่ดีมากเลยนะฮะวันนี้ผมมีทุนมาเล่น 1,000 บาทด้วยกันนะครับเพื่อนๆ ผมจะเริ่มที่ bet 10 ก่อนเลยนะฮะ มาไปเริ่มกันเลยนะฮะ นี่ครับ เห็นช่องที่2ไหมครับเพื่อนๆ แมวเนโกะลงมานะฮะ แล้วมีคูณ2มาให้เราด้วยนะฮะ และแถว ที่5นะฮะ มีแมวเนโกะมาให้เราอีกตัวนึงฮะ หาก2ตัวนี้ลงมาพร้อมกันนะเพื่อนๆ จะรวมตัวคูณนะฮะ และเอามาบวกกับเอามาคูณกับเงินรางวัลของเรานั่นเองนะฮะ ผมได้มา 1,080 บาทนะครับเพื่อนๆ มาดูกันนะครับ กดไปแค่ทีเดียวเองนะเพื่อนๆ มาดิ ตัว Y แถว3นะครับเพื่อนๆ scatter ตัวสุดท้าย อ้อลืมแจ้งเพื่อนๆไปเลยนะฮะสำหรับเกมนี้ scatter จะลงมาให้เรา4ตัวนะฮะถึงได้มีการหมุนฟรีนะครับเพื่อนๆ มา เอาซูชินะครับ มาอีกนะครับ scatter ตัวสุดท้ายยังไม่มานะ ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆ ไม่เป็นไรนะครับหรือเปล่าครับมาแล้วครับเพื่อนๆ scatter ตัวสุดท้ายของเรานะครับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มา ไปดูกันเลยนะฮะ สำหรับฟีเจอร์เกมนี้นะครับจะหมุนฟรี10 ครั้งนะครับเพื่อนๆมา ไปดูกันเลยนะครับอ้อ Lucky Neko มาอีกแล้วนะเมื่อกี้คูณไปอีกแล้วฮะเห็นไหมครับแมวเนโกะทองคำของเรานะครับ คูณให้เรื่อยๆเลยนะฮะแต่ยังไม่มี ตัว คูณเงินรางวัลให้เรานะครับเพื่อนๆมา แม่ยังไม่มาเลยนะซูชิมาอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆและแจ็คแถว2จะมาหรือเปล่าไม่มามีเคมาแทนนะฮะ มาซูชิคำโตๆดีมาก มาเอ ไม่มานะครับแถว3นะเพื่อนๆเหลืออีก3ครั้งนะครับตอนนี้อยู่ที่คูณ12นะครับ ดีมาก มาดิคูณไป14แล้วนะฮะ มาอีกดีมากจะท้ายพายุหรือเปล่าและมาครับมาอีก ขออีก ขออีกซูชิคำโตๆอีกแล้ว มาเอมาอีก คูณไป คูณไปเรื่อยๆแม่ ไม่เป็นไรนะฮะ693 บาทนะครับเพื่อนๆมา ดีมากเคเข้านะฮะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆสร้างมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ผมไม่แนะนำให้ทำตามนะเพื่อนๆดูเพื่อความสนุกเพลิดเพลินเท่านั้นก็พอนะครับ ดีมาก สำหรับ หมุน10 ครั้งฟรีนะครับเพื่อนๆจบมาที่ 1,476 บาทนะฮะถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่เลวเลยนะครับเพื่อนๆผมจะเพิ่ม bet ไปที่ bet 30 เลยนะฮะ มา อุ้ยเนโกะลงเต็มแถวครับเพื่อนๆแถวบนนะ1 2 3 4 5นะครับแถวบนสุดนะครับ5แถวนะฮะ คูณ10ให้เราผมได้มา 3,660 บาทนะครับเพื่อนๆกด bet 30 ไปทีเดียวเองนะฮะ เหลือเชื่อมากเลยนะครับเพื่อนๆ เกินเป้าผมมาเยอะเลยนะครับเพื่อนๆบวกมา 6,220 บาทแล้วนะฮะ รวมทุน 1,000 ที่ผมมีอยู่นะเป็น 7,000 นะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆผมมิสเตอร์บีฟขอตัวไปถอนก่อนนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับเพื่อนๆและรับชมคลิปวิดีโอของผมนะครับสำหรับวันนี้ผมมิสเตอร์บีฟขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ ไปกินซูชิดีกว่านะฮะ